สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน9โมงเช้านะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มออกไปขับรถไปป่าไปหาน้องเห็ดกันนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ออกเลยนะคะ ลงมาวันนี้ท้องฟ้าโอเคค่ะ เลิกดีนะคะ อุ้ยต้นไม้เห็นไหมคะ พอโดนแสงแดดแล้วสวยมากเลย ยิ่งทางสองข้างทางที่เอี้ยงขับรถผ่านไปใช่ไหมคะจะสวยกว่านี้นะคะ นี่พวกเอี้ยงขับรถผ่านไปสวยเลยนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ เห็นหมอกพอจางๆนี่นะคะ เพราะว่าเขาข่าวเขาว่าจะมีหมอกจางๆในตอนเช้านะคะยังก็เห็นแค่นิดเดียวเองนะคะ หายแล้วนะคะ แต่เมื่อกี้สวยมากเลยค่ะหมอกจางๆค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงจริง ๆนะคะ ดูแต่ละคนเสื้อสองสามชั้นแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าถ้ามองตรงพื้นๆนะคะ น้ำหมอกเมื่อคืนนะคะ ที่เขาบอกว่าหมอกใช่ไหมคะหมอกแรงเหมือนกันนะคะ นี่ เข้ามาดูซิว่าน้องเห็ดจ๋ายังเกิดไหมคะตาติยังอะค่ะ นี่คือเข้ามานี่เห็นไหมคะในป่า แสงพระอาทิตย์ยังส่องไม่ถึงเลยนะคะ นี่ น้องอยู่ไหนเนาะน้องเห็ดของเอี้ยงนี่เนาะหวังว่าจะได้สัก3ถังนะคะ <laughs> หวังมากไปหรือเปล่าคะนี่ เดี๋ยวก็รู้ค่ะ ไปกันดีกว่านะคะ ค่ะเอี้ยงก็มาเอี้ยงก็มองเห็นนะคะทำไมแกไม่มองคะเอี้ยงก็ไม่เข้าใจนะคะ ว้าว <laughs> ดอกแรกทางเข้าได้ค่ะ ว้าวเลยนะคะ แสดงว่าเขาตั้งเกิดแล้วค่ะน้องเห็ดผึ้งหวานเนี่ยนะคะ ดูนะคะโชคดีแล้วค่ะ สวยด้วยนะคะ ขาไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ยังตัดก่อนนะคะ ดูนะคะ โอ้ยขาก็เกือบจะเสียค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ โชคมาแล้วค่ะ นี่นะคะ น้องเขาบอกว่า ฉันคอยเธออยู่จ้าเอี้ยง คือดอกนี้เป็นอะไรที่แบบใหญ่มากนะคะ แล้วไม่รู้ว่าเกิดนานได้ยังนะคะเนี่ยอ้ายขาเขายังอยู่อยู่เหรอคะนี่หรือว่ายังไงดูนะคะโอ้ยจนแก่นะคะ นี่จะได้ไหมคะนี่ดูยังต้องดูก่อนนะคะ นี่ไม่รู้ว่าเจ้าบ้านเขาไปอยู่ไหนมั่งค่ะ อันนี้ยังก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ กินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คือเขาออกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็เหมือนจะโดนกินอยู่นะคะ ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะน่านะคะ ได้ยินเสียงเหมือนนกป่าหรือว่าไก่ป่านี่แหละค่ะ แล้วมองไปจะบอกว่าเหมือนเห็ดก็ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่นี่ค่ะ เดินล้าหลังให้แกเดินไปก่อนนะคะ ยังจะพยายามมองหาอยู่นะคะเผื่อได้ ยังคิดว่าวันนี้เหมือนโชคจะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าไม่เจอเห็ดดำที่ยังจะมาเก็บเลยค่ะ เจอแต่เจอน้อยมากนะคะ อาจจะมีคนมาเก็บไปแล้วหรือเปล่าคะนี่ยังไม่แน่ใจนะคะ แล้วพระอาทิตย์ก็ไม่ส่องแสงเข้ามานี่ค่ะ ก็เจออยู่แค่นิดเดียวเองนะคะ นี่ คิดว่า เออโอ้โอ้ก็โอเคอยู่แล้วค่ะน่าจะได้โชคอยู่นิดนึงนะคะ แต่ต้องค่อยๆเก็บค่ะ ไม่รู้ว่า <laughs> เห็ดอันไหนเห็ดดำหรือเห็ดไก่เบื่อนะคะ ใน แถบนี้ต้องไปดูก่อนนะคะ เผื่อจะได้สักหน่อยหนึ่งค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้สักอันเลยนะคะนี่เดินมาไม่ไกลกันยังก็เจออีกนะคะ แต่ว่าเขายังดอกเล็กอยู่ แต่อันดอกใหญ่ก็มีนะคะ นี่นะคะ <laughs> อันนี้คือดอกใหญ่ อันนี้คือดอกเล็กนะคะ ดอกใหญ่ ดอกเล็ก แต่เอียงก็จะเก็บหรอกค่ะ เพราะว่า ยังไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เอ๊ะ แถวนี้แหละค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะคะ มาถึงที่ที่เอี้ยงเหลือไว้นะคะ ก็ยังไม่เกิดนะคะ เกิดยากมากเลยนะคะนี่ หรือว่ามีคนมาเก็บไปแล้วเอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็นี่ก็จะได้อยู่ค่ะ จุ้มน้อย ได้อยู่นะคะ แต่ว่าแบบ ได้แบบยากๆนะคะยังเอาจุ้มนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่ใครเขาจะมาเอาไป ไม่เหลือแล้วล่ะค่ะ เล็กก็จะเก็บใช่ไหมคะ ไม่เก็บก็อดละค่ะ <laughs> เอ ค่ะ ยังก็เจอนะคะ แต่คือเขาออก น้อยเยอะนะคะ แต่ว่าเขาเป็นลูก ตัวนี้นะคะประมาณนี้นี่ค่ะเมื่อกี้ยังว่ายังจะเก็บอะค่ะ แต่ว่าคือ เฮ้ยเหลือต้นเขานะคะ นู่นนะคะ ออกเยอะมากเลยนะคะ ออกเยอะมากแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีคนมาเก็บหรือเปล่านะคะอาทิตย์หน้านี้น่าจะโตแล้วล่ะค่ะ อย่างนี้นะคะยังก็เลยทำใจเก็บไม่ลงนะคะ คือมองแล้วเฮ้ยยังโตได้อีกนานนะคะ จะเก็บไปเลยก็สงสารเขานะคะ นั่นก็อีกนะคะ ที่ยังเก็บไว้เมื่อกี้นี้จะแล้วว่าจะไปเก็บนะคะ ตั้งใจไปแต่พอดูจริงๆเบบีอยู่มากค่ะ ก็เลยไม่เก็บอะค่ะ ก็ต้องเหลือไปก่อนนะคะนี่ ค่ะ ก็เจออีกแล้วนะคะ แต่กว่าจะเจอก็ เดินหาใช้เวลานานแต่เอ๊ะแต่ทำไมมันไม่เหมือนที่เคยได้ล่ะคะ ดอกเขาแปลกๆไหมคะ คิดว่า โอ้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดคู่แฝดนะคะ ที่เป็นตายเบื่อเบื่อเบื่อนะคะ โอ้ยหลอกให้เอี้ยงดีใจอีกแล้วค่ะ จะไปหาที่ไหนนี่เห็นไหมคะนี่คู่แฝดเขานะคะ เก็บไปซีซัวก็ ไปฟื้นโรงพยาบาลล่ะค่ะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะฟื้นหรือเปล่า <laughs> เพราะบางทีพิษเขาอาจจะแรงก็ได้ โอ้ยแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนนี่คะ หาไม่มีเลย อยู่ไหนเนาะน้องเห็ด ความพยายามอยู่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะคะ เอ๊ะยังก็เจอแล้วนะคะ ที่กินได้สองหลอก ก็ยังดีค่ะยังดีกว่าไม่ได้เลย อุตส่าห์พยายามเดินหานะคะนี่ เก็บค่ะเก็บสองดอกก็เอาเลยนะคะนี่ค่ะ ก็เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าได้แค่ไม่เยอะนะคะ ได้แค่นี้เอง นี่แหละค่ะ เมื่อกี้แดดออกนะคะ อย่างสวยงามมากเลยนะคะ แล้วแดดก็ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะให้ดูค่ะพอแดดส่องเข้ามามันก็จะสวยแบบว่า เฮ้อ ทำให้ดูสว่างนะคะ จากป่าที่แบบมืดๆ จะบอกว่าน่ากลัวไหมก็ไม่น่ากลัวหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามันไม่มีแสงสว่างเข้ามามันก็ให้อากาศมันเย็นๆชื้นๆทำให้เราหนาวนะคะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะคอยอีกสักกลางเดือนนะคะ รับรองว่าหนาวกว่านี้แท้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดินอยู่นะคะ เดินหา อากาศเหมือนจะได้จ้ะนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาไปแอบอยู่ที่ไหนนะคะ น้องเห็ดย่างนี้ ได้ไม่ถึง ครึ่งถังเลยนะคะ แล้วดูนะคะ ป่าน่าจะมี แต่นี่ลงมาหาด้านล่างแล้วนะคะนี่ ถ้าด้านล่างไม่เจอก็ไม่จะไปยังไงแล้วล่ะค่ะ แต่น่าจะได้อยู่หรอกคะแค่คิดว่าน่าจะนะคะ เห็นไหมคะ พอนี่ปุ๊บแสงแดดก็แยงตามมาเลยนะคะนี่ ลำบากจริงๆเลยรอบนี้นี่เดินแล้วไม่จะเอ๋แบบ เกิดอยู่แบบให้เรากวักมือเรียกเรานะคะ ไม่มีนะคะ รอบนี้นี่ ต้องมองหาอย่างเดียว <coughs> เดินมาเอี้ยงก็ว่าเอี้ยงเจอแล้วล่ะค่ะเขายังช่วยนะคะ ถ้าเจอดอกอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยหน่อยนึง เพราะว่าเอี้ยงเดินไปคนละทางกับแกนะคะ แล้วก็โอ้ ก็เขายังช่วยอยู่หรอกค่ะ ได้อยู่ได้ค่ะเอี้ยงเก็บก่อนนะคะ กำลังถอดจะนะคะว่าจะไม่มีนี่ เดินหาวันนี้นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่อีกป่าที่สองที่อยู่ข้างๆกันนะคะ เพราะป่านั้นเดินแล้วเดินอีกนี่ไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ก็เลยมาป่าอยู่ข้างๆกันค่ะยัง ก็พอเข้ามาป่านี้ปุ๊บเออก็ได้เห็ดหนังไก่แล้วค่ะ หลังจากที่หมดเทศกาลเห็ดหนังแกะก็ยังเห็ดหนังไก่ยังได้อยู่นะคะ เออเห็นไหมคะเฮ้ย อันนี้แหละค่ะ ตัวอร่อยเหมือนกันจะไม่รู้ว่าป่านนี้จะ ให้เจอน้องตัตติหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเคยได้ไปครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ อย่างอ้อๆเลยนะคะ แต่ป่านี้น่าจะหมานพวกเห็ดหนังไก่นี่แหละค่ะ ยังตัดขาก่อนนะคะ ยังมองเห็นอยู่ไกลๆนะคะ ยังก็เลยแวะมาดู ค่ะ ไอ้ดอกใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า หนอนดักไปแล้วนะคะ ให้พูดอย่างนี้ซะเถอะค่ะ เจ็บใจ ใช่ค่ะ หนอนเขา เสวยหมดแล้วนะคะ แต่ดอกเล็กยังได้นะคะยังต้องหาต่อไปก่อนนะคะ หาเจอง่ายอยู่ค่ะ ตัวนี้ยังไม่แน่ใจว่าเห็ดมะนาวหรือเปล่านะคะ ยังไม่แน่ใจ 100%ค่ะยังก็จะไม่เก็บนะคะ ไปดูเห็ดอื่นดีกว่านะคะ เมื่อไหร่จะเจอเนาะน้องเห็ดพึ่งเอี้ยงนี่ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับกันนะคะ ก็เดินมาเก็บเลาะขากลับมาก็มาแวะหาเห็ดขาวค่ะ คือเห็ดหนังแกะหรือเห็ด หนังไก่นี่แหละค่ะ หาตั้งนานนะคะ วันนี้ไม่หมานเลยนะคะ โอเคค่ะ ได้เห็ดหนังไก่กลับบ้านก็ยังโอเคนะคะ อันนี้คือเขาแก่แล้วนะคะนี่ แก่ก็เก็บราคาตอนนี้นี่อุ้ย ไม่รู้ว่าหมวกเขาจะดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าขาเขาขี้เหร่แล้ว เอาหมวกยังได้อยู่ค่ะ ยังไม่ บงมากยิ่งจะเอาไป ก็มีค่าไปขูดออกอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เห็นไหมคะเขาเหมือนหนังไก่เราไหมคะ ขูดออกก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไปหากันต่อไปค่ะ เราก็กลับแล้วนะคะ แต่โหดูท้องฟ้านะคะ ฝั่งนี้โอเคค่ะ เมื่อเช้าเห็นรถจอดอยู่คันหนึ่งไม่ใช่นะคะ เขามาทำงาน ฝั่งนี้ก็ต้นไม้สวยนะคะ นี่แหละค่ะมาหา เวลาเท่าเดิมนะคะ 3 ชั่วโมงเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ไม่หมานเลยนะคะยังไม่กลับถึงบ้านนะคะ ยังแวะมาซื้อ เครื่องปรุงที่ ร้าน ไอ้นี่แหละค่ะ ร้านเวียดนามอยู่นะคะ แล้วก็มาเจอเนี่ยค่ะ เหมือนจะมีเปิดท้ายขายอาหารนะคะ น่ารักนะคะ ช่วงนี้เที่ยงนะคะ อาหารเที่ยงมั้งคะ ผู้คนเยอะแยะมากเลยค่ะเอี้ยงก็มาอยู่ในร้าน ขายของแล้วนะคะเอี้ยงจะหาบางอย่างอยู่นะคะ แต่ตีนไก่เอี้ยงคงยังไม่เอาหรอกค่ะ <laughs> นี่คืออะไรเนาะหาอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะคะนี่ มีแต่ปลาแช่แข็งค่ะ ไปเอาอย่างอื่นดีกว่านะคะอ๋อนี่เจอแล้วค่ะ อันนี้ก็คือของที่ยังไปซื้อเมื่อกี้นะคะ ที่แวะเข้าร้านเวียดนามอะค่ะ ซื้อซอสฝาเขียวมาอันนึงขวดหนึ่งค่ะเพราะไม่มีสำรองแล้ว แล้วก็เส้นขนมจีนแห้งเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เพิ่มเติมก็คือกาแฟค่ะ กาแฟของเวียดนามนี่แหละค่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ นี่นะคะ ไปหามะละกอมาตำกินนะคะวันนี้เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไม่มีมะละกอตำกินตำแตงแทนแต่ก็ไม่อร่อย แล้วก็นี่ค่ะ กากหมูบ้านเรานี่แหละค่ะ ได้น้อยมากเลยค่ะเอาแค่ กินพอหายอยากนะคะ อ่ะแต่เห็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ ราคาอยู่ที่เกือบจะ17 ยูโรนะคะ <laughs> ที่ยังซื้อมาวันนี้นี่ จะแพงกับไอ้ตัวนี้ก็4ยูโร50เซนต์นะคะ ตัวนี้ยังจะไม่ได้ค่ะ มีบิลอยู่แต่ยังจะไม่ได้ อันนี้ยังซื้อมาสองห่อใช่ไหมคะยังก็กินบนรถมาแล้วค่ะห่อหนึ่งก็เหลือห่อหนึ่งนี่แหละค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือเห็ดที่เก็บมาได้นะคะ เพิ่งจะมีเวลาถ่ายให้ดูแหละค่ะเพราะยังทำนั่นทำนี่อยู่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ นี่ วันนี้เก็บได้มา แค่นี้จริง ๆ เลยนะคะ นี่เป็นวันที่แบบ ไม่สนุกเลยนะคะ